มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ คุณผู้ชมจำคดีสะเทือนขวัญได้ไหมครับคดีฆ่าหันศพสาวไทยใหญ่แล้วทิ้งชิ้นส่วนลงคลองกลางกรุงเทพมหานครที่เราได้นำเสนอในช่วงพิสูจน์เรื่องจริงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและล่าสุดนะครับผมได้รับการประสานจากญาติของผู้ตายให้นำศพของผู้ตายนั้นมาประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อให้วิญญาณของเธอนั้นไปสู่สุคติ
สนับสนุนโดย AIS Air Asia
ผมและทีมกู้ภัยจากมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ไปรับร่างของสาวไทยใหญ่ที่ถูกคนร้ายฆาตกรรมหั่นศพเธอทิ้งคลองกลางกรุงจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬา ไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่วัดบึงทองหลางเขตบางกะปิ ตามความประสงค์ของญาติที่ต้องการให้ดวงวิญญาณของผู้ตายนั้นไปสู่สุคติตามหลักศาสนา โดยก่อนหน้านี้ญาติผู้ตายได้ประสานมาที่ผมให้ช่วยเหลือรับเป็นเจ้าภาพในการจัดการงานศพให้ เพราะทางญาติไม่มีเงินมากพอในการดำเนินการเรื่องศพนี้ ผมจึงได้รับดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายและจัดการรับศพมาประกอบพิธีที่วัด เพื่อให้เป็นไปตามความประสงค์ของญาติผู้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับรายการพิสูจน์ความจริงเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนออย่างเข้มข้นทุกช่วงเช่นเคยไปชมตัวอย่างบางช่วงบางตอนครับ
เกาะติดกิจกรรมพิสูจน์ความจริงสัญจร มอบไออุ่นคนบนดอย บ้านแม่วะหลวง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก แฉเล่โจร 18 มงกุฎ นำลอตเตอรี่ปลอมหลอกขึ้นรางวัล ศูนย์นับแสน
และทั้งหมดนี่คือรายการพิสูจน์ความจริงกับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ คุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ Website หรือติดตามความเคลื่อนไหวของทางรายการได้ที่ช่องทาง ID Line @bin3sd ที่ขึ้นอยู่หน้าจอข้างล่างนี้ เราจะกลับมาพบกันทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา 22:20 น.ถึงเวลา 23:20 น.ทางช่อง 3 SD ช่อง 28 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ